ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศด่วน 7 จังหวัด ระวังฝนตกหนัก น้ำท่วมน้ำหลาก ปริมาณฝนสะสม แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ ในวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่ 1 เรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่ผลกระทบ 23-26 กุมภาพันธ์ 2565 โดยทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนคลื่นลมแรงและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2565 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น แจ้งเตือนพื้นที่จังหวัด 7 จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง อ่าวไทยทางตอนล่าง ลมตะวันออก ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นสูง 2-3 เมตร ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน ขอบคุณและสวัสดีครับ